ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้พามานั่งรถเมล์ที่เวียดนามนะครับ อันนี้เป็นรถเมล์ ที่เมืองโฮจิมินห์นะครับ หรือ สายกรนะครับ ถ้าเป็นภาษาเวียดนามเดิมก็เรียกสายกร คนไทยเรียกไส้ง่อนนะฮะ อันนี้อยู่ใกล้ๆกับ เห็นตรงหน้าไหมครับ นั่นคือตึกที่สูงที่สุดของ เวียดนามใต้นะครับ ก็คือโฮจิมินห์ซิตี้นะฮะ นี้อยู่ใกล้ๆกับเจอเบนทันนะครับ ตลาดเบนทันที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไทยชอบไปกันนะครับ ย่านช้อปปิ้งนะครับ ซื้อของฝากบ้างนะฮะ ตัวนี้แนะนำให้นี่ครับก็เรียกแหวดีแซบิทนะฮะ แหวดีแซบิทนะฮะ ก็คือเป็นตั๋วรถ โดยสารนะครับ ตั๋วรถเมล์เวียดนามนะครับ หนึ่งคนนะครับ ย้าแหวนะครับ ก็ ห้าพัน ดองนะครับ โดยมากมาตรฐานตอนนี้เนี่ยครับ ปี หนึ่งสองหนึ่งสาม เนี่ยครับ ก็คือ อ่า ค่าตั๋วรถเนี่ยประมาณ ห้าพัน ดอง ถ้าเป็นรถ ภายในพื้นที่นะครับ ถ้าไม่ใช่ข้ามเมืองอะไรเงี้ย ประมาณ ห้าพัน ดอง ถ้าข้ามเมืองก็อาจจะประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน ดองนะฮะ นี่ตลาดเบนทันนะครับ เจอเบนทันนะฮะ ก็คือตลาดเบนทัน หลายคนก็คงจำ วีรกรรมของตัวเองที่ไปต่อราคากับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ตลาดตรงนี้เขี้ยวมากนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ ก็ให้ดูบรรยากาศการนั่งรถเมล์ ก็คือว่าการไปเที่ยว เมืองโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ หรือเมืองไซกอนนะครับ เวียดนามเนี่ย สามารถนั่งรถเมล์ได้ อันนี้ร้านเฝอ สองพัน นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นนะ ร้านเฝอ President นะครับ อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันนะครับ แห่งประเทศสหรัฐเคยมากินเฝอที่นี่ เขาก็เลยตั้งชื่อเป็นเฝอ President นะฮะ ก็ตรงนี้เป็นย่านที่นักท่องเที่ยว มาเยอะมาช้อปปิ้งนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศการนั่งรถเมล์นะครับ ก็คือเราไปนั่งรถเมล์ ได้นะครับ นั่งรถเมล์เที่ยวไม่จำเป็นต้องนั่งแท็กซี่หมด ต้องศึกษาเส้นทางให้ดี ค้นคว้าข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือสายรถเมล์ในเวียดนามเนี่ย เวียดนามนะครับ โดยเฉพาะที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับ เขาจะมีระบบเชื่อมโยงกัน เช่นกับสถานี รถบัสนะครับ เหมือนกับมีรถจากหมอชิดไปสายใต้ สายใต้ไป เอกมัยอะไรแบบนี้นะครับ หรือไปหัวลำโพง ก็จะมีระบบเชื่อมโยงกันที่ชัดเจน โดยเฉพาะจุดศูนย์กลางคมนาคมสำคัญสำคัญ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากนะฮะ ถ้ารถใหญ่ๆจะอยู่ตามสถานีขนส่งพวกนี้ เราอาจจะขึ้นรถไปที่อื่นในประเทศเวียดนามเวลาเราไปเที่ยว หรือว่าเราจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็สะดวกวางแผนให้ดีนะครับ นี่ครับเบนแซเมียนดง นี่คือสถานีรถเมียนดงประมาณหมอชิดของ ประเทศเวียดนามนะครับหมอชิดของเมืองโฮจิมินห์ซิตี้นะฮะ ก็มีรถเนี่ยครับรถ ออกเขียวนะครับมีเขียวสองโทนเขียวอ่อนเขียวแก่เนี่ยครับอันนี้คือรถเมล์ของประเทศเวียดนามเขาของโฮจิมินห์นะฮะ ถ้าเป็นที่ฮานอยก็จะสีอื่นเลขสี่สิบสามใหญ่ๆนั่นก็คือตัวเลขของสายนะครับแล้วก็จะมี บอกชัดเจนว่าไปไหนมาไหนนะครับอ่า แล้วก็มีค่าโดยสารชัดเจนบอกไว้ชัดเจนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะ ดังนั้นเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเรา ใช้ตรงนี้ได้นะครับรถที่เป็นสีๆอย่างเงี้ยจะเป็นรถที่วิ่งในพื้นที่แต่บางทีเขาจะออกไปนอกเมืองนะครับบางสายจะออกไปเช่น ไปจังหวัดเบียนหัวนะครับไปจังหวัดดงนายนะครับเมืองเบียนหัวนะครับเบียนหัวหรือเบียนหัวก็ได้ออกเสียงคนเวียดจะออกประมาณเบียนหัวนะฮะ อ่าก็จะมีรถจากที่นี่ไปเช่นกันนะครับหรือจะไปที่อื่นไปอะไรเงี้ยมี มีจังหวัดใกล้ๆประมาณเรียกได้ว่าเหมือนกับไปกรุงเทพไปปทุมธานี ไป นนทบุรีอะไรแบบนั้นนะฮะก็จะเป็นรถรถสายยาวก็จะคิดเพิ่มอาจจะมีเป็น อ่าหมื่นหนึ่งหมื่นห้าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ราคาอันนี้สภาพเนี่ยรถนะครับ อันนี้นั่งรถไป อ่าเบียนหวานะครับไปไปเบียนหวาจังหวัดดงนายนะครับจังหวัดนี้เนี่ยคนไทยไปทำงานเยอะเพราะว่า มีนิคมอุตสาหกรรมอมตะแล้วก็มี โรงงานไทยกิจการไทยไปเปิดหลายแห่งนะฮะ นี่ก็คือสภาพในรถนะครับเป็นรถเหมือนกับเวียดนามเขารับรถมือสองจากที่อื่นนะมันเป็นรถ ผมคิดว่าเดิมมันคงติดแอร์มาแต่ว่าถ้ารถวิ่งในเส้นเล็กๆหรือว่าเส้นข้ามจังหวัดข้ามตรงเนี้ยเหมือนกับกรุงเทพไปปทุมอะไรเงี้ยบางทีรถเขาก็ไม่มีแอร์นะครับ แต่ว่าถ้าในในโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยหลายคันเนี่ยมีแอร์และคุณภาพดีตรงนี้มีชื่อคนขับนะครับอันนี้รถอยู่ที่จังหวัดดงนายแล้วครับก็คือมีชื่อคนขับมีนี่ครับราคาตั๋วเขาจะมีตั๋วตั๋วชัดเจนนะครับราคาก็บอกว่ายาแหวก็ ห้าพัน ดงนะครับ นำงินดงหรือนำงานดงแล้วแต่ออกเสียงกันนะ นะหวีเออแหวดีแซบิดนะฮะก็คืออ่าตั๋ว โดยสารรถเมล์นะครับก็ให้ข้อมูลสำหรับใครที่ ไปเที่ยว backpack หรือไปเที่ยวอิสระหรือไปทำงานติดต่อธุรกิจนะฮะ ที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็ มีรถบัสอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องนั่งแท็กซี่ทั้งหมดนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ครับแถมข้อมูลเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับก็ อย่าลืมว่ารถของสากลตามหลักสากลทั่วโลกแล้วก็รวมทั้งรถของเวียดนามเนี่ยก็คือขึ้นข้างหน้านะครับขึ้นข้างหน้าแล้วก็หยอดตังตรงนี้นะครับหยอดตังหรือว่าซื้อตั๋วตรงนี้แต่ว่าบางบางสายเขาก็จะมีกระเป๋านะฮะ งั้นก็ กระเป๋าก็จะมาเก็บตังค์ก็แล้วแต่สายแล้วก็เนี่ยครับที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังจะยกสูงขึ้นนะครับ ตรงกลางก็มีช่องว่างให้ยืนนะครับ แล้วตรงนี้มี ที่นั่งแบบแถวเดียวนะฮะ ก็เป็นลักษณะรถเมล์นะครับ ให้ดูข้อมูลรถเมล์ทั่วไปครับ